สวัสดีค่ะ แม่ฟ้าน้องรดามาแล้วค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกัน ออกมานอกบ้านกันบ้างนะ ใช่ไหมคะรดา ใช่ไหมคะ วันนี้รดาไม่ค่อย ไม่ค่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะมีแผลในปากนะคะ รดาก็จะน้ำลายหยดเยอะ ตอนแรกคิดว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับการนวดปาก นวดกระตุ้นกล้ามเนื้อ แต่วันนี้พอดีรดาเจ็บปาก เราก็เลยจะกลายเปลี่ยนเป็นการ ฝึก ฝึกพูดด้วยการเป่าเค้ก กระตุ้นการฝึกพูดด้วยการเป่าเค้ก ใช้การเป่า ให้ส่งเสียงเปล่งเสียงอย่างนี้ค่ะ เขาจะเปล่งไม่เป็นหรอก แต่ว่าเราจะฝึกด้วยการพยายามให้เขาเป่าเค้ก ซึ่งรดาเองชอบมาก คือเดิมนะคะ ปกติรดาจะชอบเป่าเค้กมาก ตอนที่ช่วงที่รดาไปโรงเรียนไปฝึกนะคะ ครู ครูฝึกพูดหรือ นักแก้ไขการพูดสอนมาว่า ของเคสของรดาต้องใช้มะนาว แตะปาก แตะริมฝีปากบนและริมฝีปากล่าง ให้เขาแลบลิ้นมาแบบเลีย อย่างเงี้ยค่ะ เลีย เลียซ้ายเลียขวาเลียปาก หรือผลไม้หรืออาหารที่เขาชอบ เอ่อ เพื่อให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อลิ้น เป็นการฝึกพูดให้เขาไปในตัว และก็เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราฝึกเขา เขารู้สึกว่าเรากำลังให้เขาทานอาหารทานของกิน เขาก็จะมีความสุขมาก เหมือนกันค่ะ ฟ้าใช้วิธีการให้ลูกเป่าเค้ก เป่าบ่อยๆ เป่าทุกวัน เค้กก้อนเดียวแหละ เอามาเป่าแล้วเอามาเป่าอีก แล้ววันนี้ฟ้าจะ มาแชร์เทคนิคการ เป่าเค้กของรดานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้แม่ฟ้าเตรียมเค้กมาแล้ว พอดีมีเพื่อนของรดาฝากขนมเค้กมาให้รดา แม่ก็เลย ดีเลยค่ะ ดูถ้ารดาเห็นขนมเค้กรดาจะดีใจแค่ไหนเนี่ย ว้าว มี birthday ด้วยนะคะ ไหนนะ วันนี้คุณแม่ใส่ถุงมือให้เพราะว่าการหนูเอามือกัดปากค่ะ นี่นะ คุณแม่มีเค้กให้หนูสามก้อนเพราะรดาเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ขนมเค้กที่เราจะเป่าวันนี้ ว้าว น่ากินมากเลย แล้วก็จะมีเทียนวันเกิดที่ใช้แล้วใช้อีก ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็สุกง่ายใช้น้อยนะคะ ใช้สิ่งที่มีให้มันเกิดประโยชน์เนาะ เทียนอะไรก็ได้ที่มีในบ้าน มันก็เป็นการฝึกลูกได้เหมือนกัน ใครจะเป่าเค้ก birthday ใครจะเป่าเค้ก birthday เนี่ย มี birthday ด้วย หลักการก็คือ จะให้น้องเป่า เอาลมออกมา อย่างเงี้ยค่ะ เป่า แล้วได้ทำได้ไหม ทำไม่ได้ แต่ว่าเราก็ยังฝึกลูกอยู่ ลูกทำไม่ได้ จะหยุดฝึกไหม ไม่หยุดค่ะ เราก็ยังต้องทำต่อ คือมันไม่ใช่แค่วิธีการเป่าอย่างเดียวที่สามารถกระตุ้นการฝึกพูดที่ที่ฟ้าเลือกใช้กับลูกนะคะ มันมีการเรื่องของมันมีเรื่องของการอ่านนิทานให้ลูกฟังกระตุ้นด้วยเสียง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนรอบข้างคนในครอบครัว ต้องช่วยกัน ช่วยกันดูแลช่วยกันฝึก นี่ค่ะขนมเค้กแสนอร่อย มาแล้วค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ซึ่งรดาชอบค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบขนมเค้กมาก เขาจะมีความสุขมาก ถ้าได้เป่าเค้ก วันเกิดใครก็ช่างนะคะ ถ้าเป่าเค้ก เป่าเสร็จแล้วรดาต้องได้เป่าด้วย ประหนึ่งว่าเป็นวันเกิดตัวเองด้วย นี่ค่ะ เทียนนะคะ เราจะจิ้มจิ้มลงไป ผลพลอยได้ก็คือเราจะให้ลูกจับเทียนแล้วก็จิ้มเอง แล้วก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย ทุกอย่างให้เขามีการเรียนรู้ได้มีการทำไปพร้อมๆกับเรา ให้มีกิจกรรม เดี๋ยวคุณแม่จะจุดระวังนะคะ อันตราย มันจะมีไฟแต่ว่าเด็กๆจะชอบมาก ว้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตอนเป่าเด็กเด็กพิการหรือเด็กพิเศษเขาจะเป่าไม่เป็น เราจะใช้มือของเรานะคะ บีบปากเขาอย่างนี้ ทำปากแบบนี้ฮะแล้วก็เราก็เป่า เป่าใส่ตัวเขาหรือใส่หน้าเขาหรือตรงไหนก็ได้ที่เป็นอวัยวะเขาให้เขารู้ว่ามันมีลมออกมานะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะเป่าเป็นนะคะอ่ะแล้วถ้าเป่าสิคะ To you ตอนนี้เรามีแผลในปากอยู่ เขาก็จะทำไม่ค่อยได้เพราะเขาเจ็บ เป่าอ่ะเป่าแล้วเป่าแล้วเป่า เป่า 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 เย้ ใครเป่าคะ รดาเป่าได้ สิ่งที่ฟ้าสอนเขาหรือว่าเอามาแชร์มันก็คือสิ่งที่ฟ้าไปพาลูกไปฝึกไปเรียนมา จนฟ้าก็พอมีความรู้และมาแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ให้เขาชิม พอชิมเขาก็เกิดการ เรียนรู้อีก นี่ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ อร่อย วันนี้เพิ่งตื่นนอนแล้วก็เป็นแผลในปาก แผลร้อนในค่ะ แล้วดาเขาจะเป็นแผลร้อนในบ่อยมาก เขาก็เลยอารมณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้ขอมาแชร์เรื่องการเป่าเค้กเพื่อกระตุ้นการฝึกพูดแต่เพียงเท่านี้ก่อน วันหลังเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะ